สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บกลับมาเจอพวกเราสองคนอีกครั้งใน Brothers Reaction
นะฮะวันนี้เราจะกลับมาอยู่กับฝั่งใช้คำว่าอะไรดีอะ
อ่า จะไทยไปวะ
เป็นศิลปินไทยดีกว่า
เออ
ที่ไปเป็นศิลปินไทยที่ไปโด่งดังอยู่ที่ฝั่งประเทศจีน
เออใช่ใช่ใช่ อ่า
แล้วตอนนี้เขามีซิงเกิลใหม่มา
ครับ
นะฮะแล้วเพลงนี้ความพิเศษก็คือได้แน็กชาลี
อ่านั่นก็ เฮ้ยใครยิงอ่ะผมมาแอบเห็นในนี้ว่ามันคือใน TikTok อ่ะแม่งเป็นกระแสมาก
ยังไม่ได้ดูนะ
ผมใช่ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันแต่แบบพยายามหลบไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมา reaction กันนั่นแหละก็คือใครยิงอ่ะในนี้ใครยิงเห็นบอกว่าเคยประกวด
ใช่
เอ เอฟ ด้วย
ใช่
ผมไปดูรายการรายการหนึ่งของจีน
อือหือ
จำชื่อไม่ได้มันจะชื่อมันจะมีอะไรนะรายการวันโอวันถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเป็นรายการใครยิงมีคนไทยไปแล้วแล้วคราวนี้ก็เป็นเนเน่ไปแล้วตอนนั้นก็คือดังมากเลยนะคือพอเนเน่ไปออกทีนั้นอ่ะคือเป็นกระแสมากเลย
อืม อืม อืม
คือคนแบบคนไทยคนจีนที่อยู่ก็ได้แบบจากคนจากไหนกลายเป็นว่าโอ้โหตอนนี้คือเนเน่แบบเป็นซุปแบบเขาเป็นซุปตาไปแล้วนะ
อ่าฮะ ซูเปอร์สตาร์
เป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วฮะแล้วซึ่งวันนี้เขามาออกเพลง
ใช่ครับ
แล้วผมชอบ <laughs> ทุกท่านทุกคน
คุณขำอะไร
ไม่คือชอบความครีเอทีฟของแน็กชาลีเขาคือเราก็ติดตามคลิปแน็กชาลี
เออ เราเห็นแน็กชาลีมาตั้งแต่แฟนฉันน่ะ
แฟนฉัน เออตั้งแต่เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอ่ะ
เออเออยางตัดเจี๊ยบแล้วทำไม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่โอ้ถ้าถ้าพูดผิดเฮียนะยางตัดตัดเจี๊ยบนะเออพูดดีนั่นแหละครับเราเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคราวนี้ก็ผ่านมาได้แล้วก็เห็นแล้วก็มีช่วงนึงที่เขาดังใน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 ของ YouTube เนาะที่ว่าเขาเนี่ยเขาเป็นรักสัตว์โลก
อืม ไลฟ์สไตล์เขานี่คือแบบ
เออ
สุดยอดจริงๆ
ก็อย่างที่บอกว่าใครติดอ่ะมาเจอแน็กชาลีก่อนนะครับเนาะแต่วันนี้เขาบอกว่าเนี่ยเราจะมา
โอเค
reaction เพลงนี้กันแล้วเขาบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์ต้องไปดูกัน
อยากเห็นอยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆ
นะต้องไปดูกัน
part หลังๆมาเราจะเห็นแน็กชาลีเนี่ย part ของแบบในไลฟ์สไตล์ของเขาไงแต่ในนี้น่าจะน่าน่าจะมาแบบหล่อเฟี้ยว
อ่านะ
เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ
หน้าปกเพลงดูครับผม
All About That Day
แต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเพื่อเราเนาะไปว้าวอ๋อพอดัดเน่เน่เฮ้ยอันนี้คอมกูกระตุกเลยฮะเฮ้ยหรือว่าเป็นอย่างนี้เย้
จัดไป โอ้
เออเขาเรียกนะเหมือนคีย์บอร์ดนะเนี่ยกดคีย์บอร์ด
โกโกคีย์บอร์ด
เชดหล่อเลยอ่ะ
รอแน็กรออยู่แล้ว
ใช่
โอ
เฮ้ยไม่เป็นดีนะ
้ ใช่ One day อ่า
ว้าว
พอแน็กลุกนิ่งๆเท่นะเว้ย
โอ้ยเออ หัวเย่าหลีคายเลยแบบอยากจะแบบเลิกกันแล้ว
อ๋อ
โอเค
เพลงดีอ่ะ
International ครับอินเตอร์นะอินเตอร์นะ คือเนเน่ไม่ได้มีคือไม่ได้ว่านะไม่ได้มีไม่ได้เป็นลุคคนไทยแล้วเป็นแบบ
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว งานแฟนมีต
เอาไงแฟนมี
ใช่ไหม
ว้าว
ว้าว
โอ้อ๋อเป็น flashback นี่เองครับ
อือฮึ
เป็น flashback นี่เอง ใช่ป่ะน่าจะเป็นแบบ
ใช่
เล่าแบบอันนี้อันนี้คือปัจจุบันอะ
ใช่ใช่
อย่าบอกนะ เชลโล
ป้า
ไอ้ซัด
โอ้โห ป้า
ปะจังโอ้ยปะกันแหงม
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยหล่อสัตว์
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย
ฉันหวังว่าวันหนึ่งเธอยังจะจำชื่อฉันได้
โอ้โห โอ้
โอ้
อือหือโอ้โห
อืม
เชี่ย
ยังไง
เฮ้ย สันนี่ทำซีรีส์ต่อปะเนี่ย โห โอ้
เพลงเพราะ
ใช่กำลังจะบอกเพลงเพราะมาก
และ อันนี้เรายอมรับนะเราเซอร์ไพรส์หนักกว่าเดิมตรงที่เนเน่เขียนเองด้วยคือแบบว้าว
ใช่ เนเน่เก่งจังเลยครับแต่งเองร้องเองเล่นเองกำกับเองด้วย
ร้องเองเล่นเองกำกับเองด้วยตัดต่อเองเข้าห้องตัดต่อเองว้าว
เฮ้ยตัดต่อเองด้วยจริงนะเนี่ย อ๋ออย่างที่ผมบอกเกิดมาตั้งแต่ตอนต้นอ่ะผมยังชินภาพแน็กชาลีในอีกแบบหนึ่งแต่พอเขามาอยู่ในโหมดของที่ต้องเป็นการแสดง
อือหือ ใช่
ที่เขาเขาเจ๋งนะ
เขาเก่งอยู่แล้ว
ใช่คือก็คือแค่กำลังจะบอกว่าเขาอ่ะนักเป็นนักแสดงแล้วแต่แต่ไม่เห็นนานเว้ยเคนไม่เห็นเขาเล่นไม่เล่นไม่เห็นแบบเขาแสดงเอ็กเอ็กซ์
ใช่ ใช่ เรา หลังๆเห็นเขาในในภาพ
ตลก
เออในภาพตลกภาพไลฟ์สไตล์ของเขา
อ่า entertain
entertain อะไรอย่างนี้
อ่าแต่พอมามุมนี้ก็
เท่ไปเลยว่ะ
เชี่ยหล่อสัตว์อ่ะ
เท่
กูบอกว่าหล่อสัตว์
เออ
เชี่ยและอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าเนเน่คือมีความแบบเขาประกายมากอ่ะแล้วก็เจ๋งตรงที่เนื้อหาเข้าใจง่าย
อือหือแปลออกมาเป็นภาษาสวยๆนี่คือแบบน้ำตาร่วงเลยนะ
ใช่และคือตัว เอ็ม วี ก็ดีมากผมชอบท่อนหลังอ่ะปกติเราจะเห็น เอ็ม วี ทั่วไปคือน่าจะทิ้ง timing ไม่นานแล้วก็ตัดจบเข้าเข้าตัว end credit จ้ะ
อ่าฮะ
นี่คือทิ้ง timing ให้เล่นนานนะ
เออ
ทิ้ง timing ให้ปล่อยแบบให้ ถ้าถ้าถ้าเนเน่เขาอุกกำกับเองว่าเขาปล่อย timing ให้แบบ
ใช่
ให้ให้แสดงออกมานี่
ภาพที่อยากเห็นน่าจะเป็นอะไรแบบนั้น
ใช่คือถ้ามันเร็วกว่านี้หรือช้ากว่านี้มันอาจจะแบบเอ๊ะแต่เนี้ยแบบโห
เออดี
เชี่ยดีอะ เอ็ม วี สื่อดีนะ
ใช่
คือผมกำลังอะนั่งดู เอ็ม วี ไปคือถ้าอันนี้คือไม่เกี่ยวกับตัวอะไรนะเกี่ยวกับตัว เอ็ม วีล้วนๆเลยเรื่องเกี่ยวกับว่าเฮ้ยบางทีคนที่เป็นศิลปินคนเนี้ยบางทีแบบก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเรื่องของความรักอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะถ้าที่ผมดูเอาไหมเนี่ยเราเอาสักหน่อยไหมนี่เลยเล่นเป็นสองบุคลิก
อ่ะ สองเอางั้นเลยเหรอ
อะไรเงี้ยอะไรเล่นคนเดียวเลยแบบเล่นเองทุกอย่าง
เล่นเอาเอาแบบเขามั่งเราเล่นเองตัดเองตายเอง
เราตัดเองทุกอย่างแล้วเป็นเป็นทุกอย่างเอง
<laughs> นะฮะก็อย่าลืมไปหาฟังกันนะครับกับ All About That Day นะฮะจาก nene
โอ้โห ก็ไงขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแฟนคลับเนเน่ที่เข้ามาดูด้วยนะแล้วก็แฟนคลับคนอื่นๆนะครับที่ส่งเพลงนี้ให้เราฟังนะครับผม
ใช่ ครับ ชอบมากเพราะมาก
นะฮะ
นะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเราไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวพวกเราจะมา
ครับผม
reaction อะไรกันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วนวันนี้ก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม อ่า
subscribe พวกเราด้วยนะครับ
นะครับผมไปเจอกัน
ไปเจอกัน One day.